กันนิดนึงเพราะว่านี่ใกล้จะถึงแล้วนะ
สิบเก้าสิงหาคม
อือหือ
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มีอ่าล่าสุดนะครับ มีวิธีการ
ครับ
ทำอย่างไรให้ผอมแบบทางลัด
อืม
อย่าหาทำเลยคุณผู้ฟังครับ
ก็ไปเอฟของเยอะๆดิต้นเดือนน่ะ
แล้วก็จะไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน
ไม่มีตังกินข้าวมันก็จะผอมโดยอัตโนมัตินะฮะเป็นกงกรรมกงเกวียน
ในที่สุดนะฮะ ใช่ ก็คือเป็นเทคนิคที่ก็ใช้มาตลอดชีวิต
ครับผมนะฮะอ่ะมาตอนนี้นะครับอย่าให้คนสวยรอนานกันนะครับแววตาเป็นประกายมากๆเลยนะฮะที่นี่กับ
แซวนะฮะ อมอรินีเจมส์สวัสดีครับคุณหยิมคุณอัน
Amorini Gems นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่
สวัสดีจ้า
ไม่มั่นใจว่าเพชรหรือว่าแววตานะฮะที่เป็นเปล่งประกายกว่ากันนะฮะ
ปากหวานหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
เออ นะฮะ
<laughs> ครับผม
วันนี้เป็นการเจอกันก่อนวันแม่
ใช่ครับ
นะครับ คุณหยิมกับคุณอันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ คุณลูกมาหาของขวัญให้คุณแม่เยอะไหมครับที่โชว์รูม
วันนี้ก็คือจัดไปเลยค่ะ จุกๆสามถุงก็เลยทีเดียวค่ะ
อืม
เมื่อเช้าแม่เคสเดียวเข้ามาช็อปกับคุณลูกน่ารักมาก
ว้าย เคสเดียวสามถุง
อืม
เขาจะไม่เหลือให้คนอื่นซื้อเลยเหรอฮะ
เกาลัดเลยครับโทษที
ต้องบอกเลยว่าทุกใครที่มี voucher อยู่แล้วก็อยากจะได้ voucher ก็คือบอกว่ารีบมาช็อปกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าของแบบสวยๆปังๆคือออกเยอะมาก ถ้าใครมาช้าก็คือหมดก่อนนะคะ
หมดก่อนไม่รู้ด้วยเออ
อื ม
พูดถึง voucher
ครับ
voucher ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังมีเหลืออีกไหมฮะ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งใบสุดท้ายค่ะ ใบนี้เลย ถ้าใครที่ฟังอยู่ ซี เอฟ ได้นะคะ ตอนนี้ inbox มาหลังไมค์ด่วนได้เลยค่ะใบเดียวแล้วค่ะ
หลัง หนึ่งใบสุดท้ายที่คุณจะได้สิทธิ์ในการซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้ม
พี่จัดอันนี้อันนี้เหมาะกับพี่เพราะพี่เป็นสายมู
จัดสิ จะบ้าเหรอ นี่แหวนสำหรับคุณแม่
จริง อ่าแม่จ๋าแม่แม่แม่
ทานทานโทษนะฮะ พี่จะซื้อไปให้คุณแม่เหรอฮะ อ๋อให้พี่ซื้อให้แม่
แม่ทุน เออแม่ทุนหัวในอนาคตก็ได้อะ
อ๋อ โอเค นะฮะ อ่ะพูดถึงวันนี้ชิ้นนี้ก็จัดความอลังการมาเล่นใหญ่เล่นโตเช่นเดิมสำหรับคุณแม่ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ
ชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ยังไง
ใช่ค่ะ ชิ้นนี้ก็คือเอาใจคุณแม่ที่เป็นสายงานพลอยนะคะ ก็คือเรารวมเอาพลอยสี top พลอยที่ top ที่สุดมาไว้ในวงนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือจะมีทั้งมรกตแล้วก็ทับทิมอยู่ในชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยค่ะ สวยมากใหญ่มากค่ะ
ฮะ
อ่า
อันนี้อันนี้คือวงเดียวเหรอได้ได้สองชิ้นอย่างนี้เหรอ
เป็นวงเดียวแล้วเขาเล่นดีไซน์ไง
โอ้ my god
อ่าคุณ
อืม
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อาจจะไม่ได้เห็นภาพเนาะเพราะว่าถ้าเห็นภาพก็แปลกแหละไม่ใช่
ครับ
multiverse ก็คือประเด็นคือ <laughs> เราจะอธิบายให้ฟัง
<laughs> เออ
คือเขาเป็นดีไซน์แบบ spiral
ครับ
แล้วก็ตัวหัวกับปลายเนี่ยจะมีการฝังตัวพลอยลงไป
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นลูกเล่นเวลาใส่อะจะดูเหมือนเราใส่แหวนสองวงเลยใช่ไหมคุณหยิมคุณอัน
อืม แล้วล้อมล้อมเพชรไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่ะอยากจะบอกว่า detail ของเขานี่ก็คือสวยมาก แล้วก็เม็ดใหญ่นะคะ แต่ละเม็ดคือไซส์สามกะรัตกันเลยทีเดียวค่ะ
อ
อืืม
ม
ตัวดีไซน์เนี่ยสวยและอลังการสุดๆพี่มองว่าวงนี้เนี่ยถ้าปกติอะราคาต้องมีราคาเหยียบแสนแน่เลยใช่ไหมคุณหยิม
ครับ อืม ครับผม
ใช่ค่ะ วงนี้คือราคาแบบแสนห้าเลยค่ะแสน ห้าได้เลย แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่มี voucher อยู่อยากจะบอกว่าวงนี้ใช้ voucher ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือคุ้มมากนะคะ จะที่แบบ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยค่ะ
อ่าจากแสนห้าเหลือเจ็ดหมื่นเก้า
อื ม ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีเอ่อ voucher เท่านั้นนะฮะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ อันนี้คือเหมาะสำหรับคุณแม่ที่
โอ้ ครับ
อาจจะเป็นคุณแม่สายออกงาน
อืม
คุณแม่แบบไลฟ์สไตล์ตีฟาร่าอย่างเงี้ยจะเหมาะ
เออ ใช่
เออ ใช่แบบ เวลาออกงานสมาคมอย่างเงี้ย
ได้ ไดฟาร่า
ใช
เอ่อ หรือไปสมาคมชั้นห้าในห้างแห่งหนึ่งก็ได้
ได้เหมือนกัน สมาแบบเวลาเวลาไปกินโต๊ะจีนของสมาคมแซ่ต่างๆ
<laughs> เออ ใช
ตัว่นี้คือใส่ไป
ครับ
นึกนึกออกไหมนึกออกใช่ไหมฮะเอ
แล้วก็เอามือเอามือข้างที่ใส่แหวนน่ะ
อ
ไปคีบเป่าฮื้อ
คีบ
เออ
คีบในส่วนของไอ้นี่
ครับปลาเก๋าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หอยจอแล้วก็จิ้มบ๊วยเจี่ยด้วยนิ้วนี้
อ่า
ก็คือจะตอบโจทย์
<laughs> ครับผม
จริง
เออ
นะฮะ อันนี้ก็เหมาะกับคุณแม่สายนั้น
ครับ อืม
ย้ำตรงนี้ว่าปกติแสนห้าหมื่นแปดพันเหลือเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท จัดไม่จัดคุณผู้ฟังพูด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วย้ำกันตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้
อืม
voucher
ครับ
ใบเดียวเท่านั้นแล้วนะตอนเนี้ย
ใบเดียวสุดท้ายจะเป็นของคุณหรือไม่ต้องไปติดตามที่
เออ
Amorini Gems
อยากได้ใช่ไหม F ไปเลยที่ Facebook Amorini Gems หาดใหญ่หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด ถึงแปด
ใช่เลยอ่ะคุณหยิมคุณอัน
เล่นใหญ่ ครับผม
สำหรับวันวันนี้ก็คือเปิดถึงหกโมงเย็นพรุ่งนี้เปิดให้บริการเวลากี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับเผื่อใครไปหาของขวัญให้คุณแม่ครับ
ค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะทางเราก็เปิดบริการเหมือนเดิมเลยค่ะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นแต่พิเศษนะคะ นอกจากจะมี voucher ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้ทั้งวันนะคะ เราก็มีเลี้ยงกาแฟสตาร์บัคทั้งวันเลยค่ะ ให้คุณแม่ที่เข้ามาช็อปนะคะ
อืม
แกได้สตาร์บัคฟรี
อยากได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคอสเป็นแม่ให้
แก ได้คุณ
เดี๋ยว ไปหาวิก
เราเราเรา role play คุณแม่คุณแม่ครับคุณแม่อยากได้ชิ้นไหนครับ
เออ แม่อยากได้เมื่อเมื่อวานเมื่อ
เออ
แม่แม่ต้องเสียงแหลมนิดนึง
วาน ไม่แม่เป็นคนเสียงทุ้ม
อ๋อแม่เสียงทุ้ม
เมื่อวานแม่ก็ฟังวิทยุอยู่แล้วก็วงอะไรนะที่เป็นเพชรกับพลอยอะ
อ๋อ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 อย่างเงี้ย
เออ
แค่พาคุณแม่ไปก็คือได้สตาร์บัคฟรีเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวไปหาวิกไดฟาร่าก่อนเนอะ
ใช่ ค่ะ
อ่านี่นี่
พรุ่งนี้เราแจกทั้งวันเลยนะคะ
ครับผม
แจกทั้งวันเลยนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้
อืม ครับ อือฮึ
ที่ Amorini Gems ตั้งแต่ช่วงกี่โมงนะเปิด
ครับผมเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะ
ถึงหกโมงเย็น
พรุ่งนี้ก็เปิดปกติเลยใช่ไหมฮะ
เปิดปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถ walk in เข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ
อ่า จ้าอ่ะรีบไปด่วนเลยนะครับใครยังไม่มีของขวัญให้กับคุณแม่ยังทันอยู่นะที่
ครับ
Amorini Gems ใช่ไหมตั้ม
แม่อยากได้แหวนเพชร
แม่แม่ก่อนก่อนแหวนเพชรนะแม่แม่เอาน้ำขิงก่อน
<coughs> พาแม่ไปจิบกาแฟสตาร์บัคสิพรุ่งนี้
อ่าโชว์รูม Amorini Gems นะครับไปเจอกับคุณหยิมและคุณอันได้เลย
ครับเยื้องเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณหยิมคุณอันมากเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
ไหว้แม่สิลูก
อ่าไหว้แม่
<laughs>
<laughs>
เอาไปเจอกันได้ที่ Amorini Gems นะฮะ ย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด แปด Facebook Search Amorini Gems หาดใหญ่นะครับ
อย่าลืมพาคุณแม่ไปพรุ่งนี้แจกบัตร Starbucks Card ฟรีที่ Amorini Gems นะครับ
ชวนคลับ
Upside.